คลิปนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในซีรีส์นะครับชุดนะครับเรื่องของ จากวิถีคนเมืองนะครับสู่วิถีเกษตรนะแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับขึ้นอยู่กับมุมมอง และความพร้อมด้านใดบ้างนะครับตอนนี้ก็มาถึงตอนที่7กันแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ6ตอนที่ผ่านมาแนะนำนะครับย้อนกลับไปดูก่อน เริ่มแรกจากที่ผมเกริ่นเล่าให้ฟังนะครับว่าส่วนตัวผมเนี่ยเติบโตนะเรียนหนังสือนะในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงนะครับนะแต่พอวันหนึ่งนะมาถึงจุดหนึ่งของชีวิตเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าชอบความสงบความสงัดวิเวกรักธรรมชาตินะครับชอบที่จะทำเกษตรกรรมนะเล็กๆน้อยๆนะครับแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะก็เริ่มสนใจที่จะผันตัวเองนะครับจากวิถีคนเมืองเนี่ยสู่วิถีเกษตรนะเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ รวมกับเมื่อมองจากมุมมองทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและหลายปีข้างหน้านะครับในทศวรรษ 2020 เนี่ย จึงทำให้ผมเริ่มมองนะจากวิถีคนเมืองนะครับ 100% เลยนะครับนะไม่เคย เขาเรียกว่าเติบโตนะใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดนะครับนะมาก่อนเนี่ย นะก็เริ่มที่จะผันนะว่าตัวเองเนี่ยนะถ้าจะเปลี่ยนจากวิถีนะคนเมืองนะสู่วิถีเกษตรนะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับมุมมองและความพร้อมด้านใดบ้างนะครับจึงมาสรุปเล่าให้ฟังนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือมุมมองที่เข้าใจก่อนนะถ้าท่าน ยังไม่เข้าใจมุมมองนะว่าทำไมถึงเปลี่ยนจากนะวิถีคนเมืองสู่วิถีเกษตรนะเศรษฐกิจพอเพียงนะครับท่านยังไม่เข้าใจว่าท่านจะดูคลิปนี้ไปทำไมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านเข้าใจมุมมองแล้วนะว่าอ๋อนะที่แท้แล้วเนี่ยนะมันมีเหตุผลอยู่นะของการนะเปลี่ยนจากวิถีคนเมืองนะครับ สู่วิถีเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่าท่านมีความพร้อมในด้านความชอบ นะท่านมีความรักนั่นเองนะในวิถีชีวิตแบบนี้นะครับนะไม่ชอบความวุ่นวายการแข่งขันการแข่งแย่งในเมืองหลวง นะท่านชอบแนวการพึ่งพาตนเองนะแนวเศรษฐกิจพอเพียง นะครับเพราะฉะนั้นความพร้อมประการแรกก็คือนะท่านจะต้องมีความชอบมีความรักนะครับในวิถีนี้ก่อนนะ กับการพึ่งพาตนเองให้ได้ก่อน นะครับอยู่เรียบง่ายให้ได้ก่อนรักธรรมชาติ นะอยู่กับวิถีเกษตรง่ายๆแบบเนี้ยนะแต่มันไม่ง่ายนะครับเพราะว่าจากวิถีคนเมืองซึ่งไม่มีความรู้เกษตรเลยนะไม่เคยมาอยู่ต่างจังหวัดนะใช้ชีวิต อยู่แบบเกษตรนะแบบพอเพียงเลยนะก็จะเข้าใจยากหน่อยประการต่อมาคือทุนนะ เพราะว่าขั้นเปลี่ยนจากวิถีคนเมืองมาสู่วิถีชนบทเนี่ยท่านต้องมีที่ดินเพาะปลูก นะครับถึงแม้จะใช้ 1-2 ไร่เนี่ยต้องใช้เงินซื้อท่านต้องเตรียมเกี่ยวกับพวกระบบน้ำนะต้องขุดบ่อน้ำเพราะว่าน้ำมันแรงได้ท่านต้องมีระบบไฟฟ้านะเวลาพวกระบบรดน้ำต่างๆนะครับท่านต้องมีเรื่องของการลงทุนอาจจะต้องสร้างโรงเรือน นะเพาะปลูกเตรียมดินอะไรต่างๆนะครับท่านต้องมีความรู้นะครับนอกจากมีทุนแล้วต้องมีความรู้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมทางเกษตรกรรมทางวิศวกรรมนะทาง อะไรวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะท่านต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะครับไม่ใช่ว่ามาทำแบบสุ่มๆมั่วๆนะทุนท่านก็หมดได้นอกจากนี้แล้วท่านต้องลงสนามจริงนะครับไม่ใช่ว่ามีความรู้อยู่แต่ในตำราทฤษฎีนะครับต้องลงสนามจริง นะสนามจริงของท่านเริ่มแรกนะครับอาจจะเริ่มที่บ้านก่อนนะที่เมืองหลวงกรุงเทพเนี่ยแหละ ท่านต้องเริ่มเพาะปลูกให้เป็นก่อนเริ่มปรุงดินผสมดินเพาะจุลินทรีย์ให้เป็นนะเริ่มสร้างโรงเรือนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีประสบการณ์จริงด้วยเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับประสบการณ์จริงแรกๆของท่านเนี่ยเริ่มจากหน่วยเล็กๆก่อน เช่นการเพาะปลูกการเพาะจุลินทรีย์การทำปุ๋ยปรุงสูตรดินอะไรต่างๆของท่านเนี่ย นะสร้างโรงเรือนขนาดเล็กอะไรก็แล้วแต่นะสังเกตเรื่องของแมลงวัชพืชต่างๆในบ้านในกรุงเทพก่อนนะในเมืองหลวงก่อนนะเมื่อท่านเป็นแล้วเนี่ยประสบการณ์ท่านมีแล้วท่านก็ลงสู่สนามจริงนะในการขยายโครงการของท่านให้ใหญ่ขึ้นนะสร้างมันขึ้นมาให้เป็นจริงด้วยความสุขนะ ท่านจะต้องทำมาด้วยความสุขนะ ไม่ได้ทำมาด้วยความฝืนนะทำไปด้วยการขาดสติปัญญานะลงทุนมากเกินไปไม่ศึกษาความรู้ขาดประสบการณ์เนี่ย นะเดี๋ยวจะเกิดความทุกข์ตามมานะครับเพราะว่างบมันบานปลายทำแล้วล้มเหลว นะทำแล้วไม่ได้ผลตามประสงค์เห็นไหมมันต้องเริ่มต้นจากความชอบด้วยฉันทะจึงจะเกิดวิริยะจิตตะแล้วก็วิมังสานะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เล่าสู่กันฟังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเมื่อท่านมองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วนะท่านก็ต้องมองความจริงนะความจริงที่เกิดกับโลกในขณะนี้เนี่ยที่จะเกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าเนี้ยที่จะเกิดขึ้นในอีกหลายปีข้างหน้าเนี้ยในทศวรรษ 2020 นะความจริงที่ว่านะเศรษฐกิจการเงินโลก อยู่ในความเปราะบางโอกาสที่จะเกิด Great Reset การปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใหญ่มีรวมถึงนะครับเป็นไปได้อาจจะเกิดความขัดแย้งของการช่วงชิงอำนาจในการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใหญ่นะของระเบียบโลก และอาจจะนำมาซึ่งสงครามใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับนั่นแปลว่าเรื่องของการเตรียมเรื่องของอาหารการกินปัจจัย4ทำเลที่ตั้ง นะรวมถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มีสัญญาณเตือนมาบ่อยๆหลายๆครั้งหลายๆหน จากสภาวะอากาศนะที่เปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงนะสัญญาณเตือนเรื่องฝุ่น PM 2.5 นะที่มาแล้วมาอีกโอ้ปีนี้มายาวนานทีเดียวนะภัยพิบัติเรื่องของแผ่นดินไหวน้ำท่วมนะครับที่เกิดถี่ขึ้นถี่ขึ้นเป็นสัญญาณเตือนนะครับนะถึง ขาลงอยู่ เพราะในช่วงหลายปีข้างหน้าเนี่ยนะอาจจะต้องยอมรับความจริงนะที่เราจะต้องเจอนะครับแล้วความจริงต่อมาก็คือว่าความสุข ความสุขของท่านเนี่ยนะท่านค้นหามันท่านพบความสุขแล้วหรือยังนะความสุขของท่านอยู่ที่ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงหรือความสุขที่แท้จริงคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความจริงนะของความพร้อมของมุมมองอีกประการหนึ่งนะคือค้นหาความสุขให้เจอว่าความสุขของท่านเนี่ยถ้าท่านมาอยู่แบบวิถีนะจากวิถีคนเมืองมาสู่วิถีเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยท่านจะมีความสุขไหม อยู่กับธรรมชาติอยู่กับความเรียบง่าย อยู่กับความไม่ได้ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองไม่ได้มีชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ย ท่านชอบแบบนี้ไหมนะลองพิจารณาดูนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ